สวัสดีครับวันนี้ก็จะนำมาดูพระสมเด็จนะครับ สมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ นี่ก็ มีหลายพิมพ์นะครับมีหลายพิมพ์ นะครับสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ เนื้อผงนะครับเนื้อผงปูนนะครับ ก็จะมีหลายรุ่นนะครับหลายรุ่นหลายแบบนะครับ ยุคต้นยุคกลางนะครับมีหมดนะครับยุคต้นยุคกลางนะครับ ดูนะครับพระสมเด็จนะครับสมเด็จ พุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ ก่อนที่เราจะดูนะครับก็ให้ดูก่อนนะครับว่าพระ มีเนื้ออะไรมั่งนะครับ
หืม
ไฟเบอร์กับไว
ไฟเบอร์อยู่ตรงไหน
ไฟเบอร์ในนี้กับไวของเรา
อืม ที่เชื่อม
ก็ดูองค์นี้ไปก่อนนะครับองค์นี้นะครับการแกะสลักนะครับดูการแกะพระนะครับรูปพระนะครับมันก็มองไม่ค่อยชัดนะครับเนี่ยดูนะครับการแกะสลักการแกะสลักโบราณนะครับ สมัยก่อนเขาก็เรียกว่าอีลุ่มนะครับว่าวอีลุ่มว่าวจุฬานะครับดูการแกะสลัก นะครับ เนื้อหามวลสารก็เหมือนเดิมนะครับ ดูการแกะสลักก่อนนะครับอันนี้จะเป็นยุคต้นนะครับดูด้านหลังนะครับด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่นะครับคือสมเด็จยุคต้นนะครับ อ่าอีกองค์ต่อไปนะครับองค์ต่อไป ก็จะเป็นองค์นี้นะครับองค์นี้ นี่นะครับจะเป็นพระสมเด็จยุคต้นนะครับ เนื้อหามวลสารก็เป็นเหมือนกันนะครับ ดูฐานนั่งนะครับฐานนั่ง ของท่านนะครับ ดูหน้าอกแหวกนะครับ ดูมีหูสองข้างนะครับดูซุ้ม ก็จะตรงอยู่ในลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับดู อันนี้ดูแล้วไม่ใช่พระโรงงานแน่นอนนะครับ นี่นะครับจะเป็นยุคต้นนะครับ แล้วก็มาดูองค์นี้อีกองค์หนึ่งนะครับองค์เนี้ย ดูนะครับ การแกะสลักแต่ละ
เราต้องเอาของมารถเอาของขึ้น
องค์นะครับแต่ละพิมพ์นะครับจะมีลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ ฐานจะเชิดนะครับไอหัวเข่าจะเชิดนะครับ ดูหัวเข่าเชิดสองข้างนะครับดูฐานนะครับ มีหูสองข้างนะครับเกศชนซุ้มนะครับ องค์เนี้ย องค์นี้ก็จะเป็นองค์เล็กนะครับองค์เล็กดูนะครับพระจะมีลักษณะอย่างนี้นะครับจะไม่เท่ากันนะครับดู ดูนะครับ
เออลูกพี่
นี่ก็คือด้านหลังนะครับ
เอาไปจ่ายเงินเราที่กลับบ้านกันเถอะ
ด้านหลัง
ลอง
ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ดูนะครับดู เนี่ย ดูด้านหลังนะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ จะไม่เรียบนะครับ ด้านหลังไม่เรียบนะครับ ดู องค์พระก็จะมี คดเล็กน้อยนะครับ จะไม่เสมอนะครับ เนี่ยคือยุบต้นนะครับ ยุบต้นนะครับ แล้วก็มาดูองค์นี้นะครับ สมเด็จก้างปลานะครับ สมเด็จก้างปลา องค์นี้นะครับ ที่ผมให้ดูไปแล้วนะครับ ก็จะมีเนี่ยลักษณะอย่างนี้นะครับ ฝังเพชรนะครับ องค์นี้จะเป็นองค์ฝังเพชรนะครับ สมเด็จก้างปลา ดูนะครับ การถักของ ขอบคนสมัยแต่ก่อนเขาจะถักใช้ด้ายถักเอานะครับ เพราะไม่มีกรอบนะครับ สมัยแต่ก่อนนะครับ จะไม่มีกรอบใส่เขาก็จะใช้ ด้ายถักเอาอย่างนี้นะครับ ดูการถักของ ของคนโบราณนะครับ
กินข้าวแล้วแม่จะเก็บ ของลงมาแล้ว
ดูนะครับ
หรือน้ำพริกกะปิ
นี่นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ การถักของคนสมัยโบราณก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะขาดหายไปนะครับ ด้านเนี้ย อันนี้ก็สมัยเก่านะครับ ดูเส้นด้ายก็รู้แล้วนะครับ ดู ดูกันนะครับ ดู อันนี้สมเด็จก้างปลานะครับ องค์ใหญ่นะครับ ใหญ่มากนะครับ ใหญ่มาก ด้านหลังก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่คือสมเด็จก้างปลานะครับ จะใหญ่ ใหญ่กว่าทุกองค์นะครับ ก็วางแล้วเทียบกันดูก็จะใหญ่นะครับ แล้วอีกองค์นี้นะครับ องค์นี้ก็จะเป็นฝัง จะเป็นเหมือนกันกับสมเด็จก้างปลานะครับ ก็จะมี อันนี้เขาเรียกว่าฝัง เพชรฝังพลอยเหมือนกันนะครับเนี่ย ดูเห็นไหมครับ พอส่องแล้วจะเห็นลักษณะอย่างนี้นะครับ มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับ ถ้าเราไม่สังเกตดีๆนะครับ เห็นไหมครับ ผมจะ ทำให้ดูนะครับว่า
เอาเลย
เนี่ยนะครับ จะเห็นแสงแวบๆๆขึ้นมานะครับนี่นะครับ คือฝังเพชรฝังพลอยนะครับ เพชรจะเม็ดเม็ดไม่ใหญ่นะครับ ตรงนี้ ดูนะครับ ดูกัน เห็นไหมครับ เนี่ย จะขึ้นวับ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 นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ขึ้น เนี่ย ตรงเกตพอดีนะครับ อันนี้จะขึ้นตรงเกตพอดี จะมีเยอะนะครับ อันนี้ฝังไว้เยอะ ดูนะครับ เราจะพลิกให้ดูแล้วก็จะเห็นแสงขึ้นนะครับ จะมีแสงมี นี่คือองค์ฝังเพชรฝังพลอยนะครับ ก็จะส่องให้เห็นนะครับ การที่เราจะดูพระสมเด็จนะครับ ต้องดูให้ดีๆนะครับ ดูด้วยตาเปล่า ก็รู้ว่าเป็นพระสมเด็จนะครับ เห็นไหมครับ ผมส่องให้ดูเนี่ย แค่กล้อง ตัวเล็กๆก็สามารถส่องดูได้ แต่เราอยากดูเนื้อหามวลสารข้างในนะครับ มันต้องใช้กล้องขยาย พันเท่านะครับ ถึงจะได้เห็นนะครับ ว่ามวลสารจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นเนื้อปูนแก่งนะครับ เนื้อปูนเพชรนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นสมเด็จนะครับ อ่านะครับ แล้วก็มาดูองค์นี้นะครับ สมัยรัชกาลที่ห้านะครับ ดูนะครับ อันนี้จะปิดทองนะครับ ปิดทอง องค์นี้ปิดทองนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ นี่คือสมัยรัชกาลที่สี่ที่ห้านะครับ องค์นี้
ก็ของเสื้อว่า
องค์นี้ก็อีกองค์หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนกันนะครับ ดูด้านหลังก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ พิมพ์จะไม่ค่อย ชัดนะครับ พิมพ์ดูนะครับ ต้องใช้แสงช่วยนะครับ ถึงจะรู้ ถึงจะได้เห็นนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ ก็จะมีสององค์นี้นะครับ สององค์ นี่นะครับ ดู องค์นี้ก็จะมีเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ พิมพ์ก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
อ๋อ
นี่นะครับ หนึ่งจะอกใหญ่นะครับ อกวี อันหนึ่งก็จะอกเรียวนะครับ อกจะไม่เท่ากันนะครับ แต่ดูซุ้มนะครับ คล้ายๆกันซุ้มตัวเดียวกันนะครับ ซุ้ม แต่ดูฐานนะครับ คนละตัวนะครับ ฐาน ฐานองค์หนึ่งจะใหญ่นะครับ ฐานองค์หนึ่งจะเล็กนะครับ ฐานจะไม่เท่ากันนะครับ มันจะออกมาคนละพิมพ์นะครับเนี่ย ดูลักษณะออกมาคนละพิมพ์นะครับ แต่การแกะน่าจะเป็นช่างหลวงนะครับแกะ องค์นี้นะครับ สามองค์นี้นะครับ เหมือนกันหมดนะครับ ด้านหลัง กล้องก็ไม่ค่อยชัด นะครับ ดูองค์ต่อไปนะครับ องค์ต่อไปไม่ชัดก็ไม่